สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ทำนมชีสทอดนะคะ ซึ่งก็ดูสูตรมาจากอินเทอร์เน็ตดูว่าจะใช้ได้ไหม เราก็จะทำคล้ายๆในสูตร แต่ว่าเราจะลดน้ำตาลลงครึ่งหนึ่งนะคะ โดยเราใส่แป้งข้าวโพดนะคะ ห้าสิบ กรัมนะคะ ไข่แดงสองฟอง แล้วก็น้ำตาลเนี่ยเราใส่แค่ ยี่สิบห้า กรัมเท่านั้นนะคะ ต่อไปเราใส่เนยนะคะ นี่เราใส่ประมาณ ครึ่งก้อน ซึ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เขาบอกว่าประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แต่เราจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นม สี่ร้อย ซีซีนะคะ
ป๋องเลยนะ
ต่อไปนะคะ เราจะใส่นมข้นจืดเพื่อความ หอมข้นหวานมันนะคะ ใส่กระป๋องเล็กนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้คนให้เข้ากันโดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราก็คนส่วนผสมต่างๆนะคะ จนให้เริ่มเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่ชีสนะคะ เป็นลำดับสุดท้าย เพราะว่าถ้าใส่ไปตั้งแต่แรกเราจะไม่แน่ใจว่าแป้งที่เรา ใส่เข้าไปเนี่ยมันละลายดีหรือยังนะคะ ต่อไปเมื่อแป้งข้าวโพดเริ่มข้นนะคะ เราก็ใส่ชีสไปตามความชอบใจ แล้วก็อยากกินเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ก็รอมันจนเป็น เนื้อเนียนนะคะ นี่รอมันจนมันเหนียวเข้ากันดีเป็นรอยตะกร้อนะคะ ลองยกขึ้นดูสิคะ ก็เหนียวพอใช้ได้นะหอมมากเลยนะ น่ากินมากเลย ตั้งแต่ยังไม่เสร็จเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาเข้าใส่พิมพ์นะคะ ทีนี้เราก็เทลงพิมพ์นะคะ ซึ่งเราก็ใช้กล่องพลาสติกนะคะ แล้วก็รองไว้ด้วยแรปนะคะ เวลายกมาจะได้ไม่ติดพลาสติกนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอามาอบนะคะ เราจะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ สองร้อย องศาเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะคะ เราก็จะมาอบในเตาอบนะคะ ไฟ สองร้อย องศาที่ ยี่สิบห้า นาทีเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นขนมที่สำเร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จริงๆประมาณ ยี่สิบ นาทีน่าจะกำลังดีนะคะ ก็สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วพี่ปั้นชิมสิครับ
อร่อยเยอะ
รสชาติมันเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติมันนมนมชีสชีส มัน อืม มันมันนมมากเลย แล้วก็ มีกลิ่นชีสเพราะเราใส่ชีสเข้าไปค่อนข้างจะเยอะ แต่มันก็จะไม่ค่อยหวานเพราะเราใส่น้ำตาลน้อย ถ้ารวมๆมันก็จะเหมือนชีสเค้กที่ข้น
โอเค อร่อยไหมครับ โดยรวมแล้ว
ๆ อร่อยมาก
โอเค ขอบคุณครับ